เรามันออกมาได้แล้วมันมีรถเหรอตรงนั้นมันมีรถเหรอไม่มีรถแล้วนี่
ผมเด็ดดอทว่ะผมปล่อยมันไปก่อนแล้วกัน
รถมันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
ใช่มันวิ่งกระโดด
มันคือตี้เดียวกันป่าวะคือมาเพื่อน ไม่น่าใช่ละมาซัดกัน
ไม่มันยังยิงหลังกันอยู่เลยเห็นปะสโมคขึ้นแล้ว
เล่นสโมกกันอะ
พอโดนตีนไปหนึ่ง
เอาให้มันทรมานที่สุดไอ้ตัวนั้นน่ะให้มันเล่นด้วยความทรมาน
วิ่งไปไหนมันโดนMP6แน่
วิ่งกลับมามึงตายแน่
MSC ตายสองปะ
งั้นล็อกไว้เลยถ้าล็อกกันหมดอะ
โดนสมองโดนแล้ว โดนอีกนัดนึง ต้นไม้นี้แล้ว
Marked a location.
กระสุนไม่เดี๋ยวกลัวกระสุนไม่พอวะ
โอนิกตาวง
ต้องไปวิ่งย้อนขึ้นข้างบนมา
วิ่งขึ้นไปแล้วต้นไม้นี้แล้ว
Watch out!
ก็จะขึ้นไป
ตัด buggy มาแล้วตัด
เราอยู่
buggy มาแล้วมันจะวิ่งขึ้นไป buggy ข้างบน
ทำอะไรใครไม่ได้เลยครับเปลืองกระสุน เบียร์อยู่ตายสอง
คือตายสามปะ
MSC น่าจะสามละ
เหลือ100 เดียวกระสุนอะ
MSC สามไม่ก็สองนะไม่ชัวร์ แต่ไม่เกินสองแน่นอน
มาชนตั้งตี้ดีวะเฮียได้กระสุนวะ ถ้ามึงไม่ได้กระสุนกูไม่ได้กระสุนมึงก็เอากระสุนกูไปอะอันน้อยนิดเนี่ย
มาชนเถอะครับผมไม่มีของ
เฮียเต็มวง
โอ้ยวงเราโดนชนแน่นอน
รับฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่
ข้างล่างต้องขึ้นมาตีนะ
ข้างล่าง
ไอจะเล่นกันคนเดียวป่ะเดี๋ยวผมไปรับกับเพื่อน
มีรถมาตรงนี้
ได้
Watch out!
รับ3-1อะ
เอ้ยเติ้ลเอารถคันนี้ไปทำบังเกอร์ได้นะ
Watch out!
จะน็อก
โอเคพี่
เข้าหัว
เอาไปทำบังเกอร์เลยเอาไปทำบังเกอร์เลย เอาบังบนอ่ะบังเนี่ย
ไม่ต้องปาเล่นหรอกรอมาชิดเดินเราปาเนินเราดีกว่า
บังมาร์คเหลืองพี่อ่ะ
ให้มันเล่นไปตรงนั้นนะมันนอกวง แต่ไปเอารถมาตั้งบังเกอร์เล่นนะ
เกี่ยยิงเข้าหัว มีรถออกขวามา
เฮ้ยมันออกขวาปะ ไม่ไม่
ตายระเบิด
สวยพี่สวย เฮ้ยมันยิงมาว่ะไม่มีเสียงปืน
ขึ้นเนินไปแล้วขึ้นเนินขวาไปแล้ว
ตรงนี้มีคนนะ ขอสโมกปิดไปลูกหนึ่งนะ
มีรถวนไปนี่ มาร์คส้มพี่ไอมีคนขึ้นไป
ไปได้
mark ส้ม
นี่สโมกไว้นะ
เฮ้ยมีรถ
เฮ้ยวนมา มันมาแทงเราเหรอ
วนไหน
ไม่มาจอดหลุมข้างหน้า
พี่ไอ
เฟียสช่วยไอ้ก็ได้ตรงนี้
หลุมอ่ะหลุมหน้าเราเนี่ยหลุม
ไม่
หรือว่าเพื่อน
เนินเนี่ย
มันมาจอดข้างหน้าเว้ย
ไปอยู่กับไอ้ก็ได้เล่นเป็น2-2เล่นเป็น2-2ไว้อย่าดูตรงนี้หมด
รถระเบิดอยากได้ของว่ะใครกลับขับไปเก็บของได้ป่าวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยมีรถมา
กระสุน
ด้านล่าง
ไปช่วยไอ้หน่อยคนหนึ่งดิ
เฮ้ยแหลกอีกแล้วว่ะ
ใคร
ไม่
เฟียสอะ
เล่นกัน
เดี๋ยวผมไปหาพี่ไอผมไปหาพี่ไอ
เป็นไรวะเฟียสแหลกอีกแล้วว่ะ
ไม่อยู่หลังรถจิ๊บ มัน ยังทำอะไรเราไม่ได้อะเล่นได้อยู่พี่เล่นได้อยู่
พี่เหมือนจะเน็ตพี่เน็ตมันได้นะไอ้ล็อกไว้พี่ว่าระยะเนี้ย
เออผมว่าผมไปกล้าเล่นดีกว่าอุ้ยกระตุกเล่นไม่ได้ โอ้โหสุดยอดไปเลย
Watch out!
ระยะนี้พี่เน็ตได้ก็80 เมตร
ไม่ โคตรกระตุก
ถึงนะแต่ว่ามันน่าจะแบบกระจายอยู่พี่เฟียสเก็บเน็ตไว้ใช้ก็ได้
เออ
2-3 ตี้เลยนะข้างล่างเนี่ย
มากระตุกแล้ว พี่ไอผมเอาบังเกอร์ออกไปเล่นตรงเนินนะ
ได้ มาไอ้เติ้ลมารอช่วยกันรับดีกว่า
โอเคได้ได้ได้
เนี่ยตั้งบังเกอร์ตรงเนี้ยแล้วเล่น
มารับ
ช่วยรับพี่อ่ะ
ฝั่งพี่เนี่ยรับฝั่งพี่กับเอิญเนี่ย
เออ
ดันแน่นอน
บังเกอร์ปิดตูดเหรอ
ข้างล่างเนี่ยดันแน่นอน
เออปิดข้างบนอ่ะปิดข้างบน เดี๋ยวพี่มานี่ พี่ขยับให้
ได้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 ไม่เห็นภาพพี่ มันอยู่หลังจี๊ปเหรอ
เออรถจี๊ปแล้วก็รถแรงอ่ะรถแรงไกล
เดี๋ยวผมปาไปลูกนึง น่าจะถึง
หลายตี้นะหลายตี้หลายตี้ อยู่หลังเห็นมี ถ้าเด่นไม่ชัวร์ไม่ต้องใช้เปลืองก็ได้นะ
ตายแล้วตายแล้วหลังหิน
หลังหินตาย
มีตรงนี้ตัวหนึ่งนะเห็นป่ะสโมกขึ้นอ่ะ ผมปาไว้ในสโมกนะ
ไม่เหรอ
กระสุนเหลือแม็กเดียวว่ะชิบหายแล้ว
พี่เฟียสผมแบ่งได้เนี่ยพี่เฟียสเรามาช้อนขวากันเปล่า
ข้างล่างตายอย่างวะเฟียส
มาดิมาดิ
เดี๋ยวนี่ผมแบ่งให้มาช้อนขวาปะพี่เฟียสเราส่ง
เล่นเท่าที่ได้เติ้ลเล่นเท่าที่ได้
ข้างล่างไปไหนวะไอ้ล่างตีเรา
มันวนมาทางไอ้เว้ยมันวนมาทางมาร์คเหลืองเว้ยเดิน
เนี่ยมันเรียกกันอยู่เนี่ยตามสโมกเนี่ย เราต้องเคลียร์นะว่าจะได้ง่ายๆอะ
นี่ก่อน
ตายคิวตายหมด
ผมจั่วนะ ยิงไปตามเสียง วงพี่เฟียส
ตรงนี้มี
ไปดูหน้าวงก่อน ออกขอวงไปแปะตรงนี้ได้เปล่าได้อยู่เนี่ยตรงเนี้ยเล่นได้
บีเคหมด
เดี๋ยวผมไปดู
ข้างล่างเราเมจิกนะตรงนี้เมจิกนะ
ให้ เฮ้ยขวาตรงรถระเบิดที่พี่เอิญยิงอ่ะมีคน
ฟังเล่นหลังสองคนนะเออไอ้มันฟรีเดี๋ยวไปเอารถไปทำบังเกอร์ในวง
โอเค
เอารถคูเป้ไปกันอะ
แป๊บนึงมี buggy move พี่ ระวังหลังนะเวรถระเบิดอ่ะ
หลังต้นไม้นี่หลังต้นไม้น็อกหลังต้นไม้น็อก ต้นไม้นี่นะ
เติ้ลเล่นกับสโมกไปก่อนนะเติ้ลเราอยู่ในวงเล่น safe ไปก่อนรอเพื่อน
เฮ้ยมันเดินมาอ้าวโหแล้ว
เอิญต้องดูดิเอิญต้องดูดิเอิญเฟซซิงให้เอิญไอ้เป็นคนดูอะ
มันเดินมายัดผมแล้วมันไม่มีใครรอช่วยผมเลยมันเดินมาฟรี
ไอ้ ทิ้งเลย ทิ้งเลยทิ้งเลยไอ้ทิ้งเลยเอารถหนีมาเลย
น็อก
ผมให้
เขาไม่ครบนะน่าจะเหลือ3
เฮ้ยเอ้ยลืมรถตะโคบ วิ่งหลังเนินหลังบ้านแล้วเล่นได้เล่นได้เล่นกับสมองได้เขานอกวง
เขาเหลือ3ผมยิงน็อกไป1
เขาเอาขวาผมนะ
วิ่งอะไรแล้วไอ้ไปช่วยเอ้ยไอ้ไปช่วยเติ้ลไปไอ้เดี๋ยวคอร์สเอง
อยู่นี่ก็ยิงฟรีเหมือนกันนะ
เติ้ลปลาสโมกอะดิมันปิดอะดิมองไม่เห็นอะดิ
ไม่ผมปิดขวาไปแล้วผมปิดขวาอย่างเดียวเพราะมัน ต้องไม่เจอกันไม่ถ้ามันอ้อมขวามันต้องไม่เจอกัน เฮ้ยมาหน้าผมมันยิงกันนี่ไง น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย เหลือแค่สองเหลือแค่สอง
มาล้าผมไปมาล้าผมไป หมดแล้วปะ เนี่ยหมดแล้วนี่ หมดแล้วหมดแล้ว
ขวามีขวาบน
ดูซ้ายได้ป่ะพี่พี่จะเอาขวาหรือเอาซ้ายพี่ขอโฟกัสหน่อย
ดูอยู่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 
เล่นกับสโมกเล่นหน้าเราพอเล่นหน้าเราพอไม่เอาไม่เอาเราเล่นเอา
ผมเล่นซ้ายได้ปะ
position พอ
เดี๋ยวเราบังขวาก่อน
เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนี้นะเว้ยผมว่า
Attack the mark.
ใช่มี
เห็นตรงม้าผมวะ ผมว่ามี
ไหนวะ อ๋อ
ไปพี่เช็คให้พี่เช็คให้พี่เช็คให้วิ่งไป
มาผมพี่เช็คไว้หน่อย
เหมือนวิ่งถอยไปเหมือนวิ่งถอยไป
เฮ้ยมันเนี่ยแต่ผม
มีเดินเดินต่ำปะวะ
ฝ้าขวาให้เดี๋ยวฝ้าขวาให้
ปา smoke เอาของแป๊บนึง ผมต้องใช้ option เหรอ
มันถอยเล่นหลัง airdrop อะตัวหนึ่งอะ
ตรงไหนนะที่ว่ามีอ๋อ
หลัง airdrop ตัวหนึ่งเห็นปะ
หน้าใกล้
เห็น
เห็นแล้ว
ปะ
กาวระเบิดตูดนี้ได้หลังหินไหน
เฮ้ย
เราเห็นใกล้เหรอ
เฮ้ย
แถวหินนั้นแหละ
มันนี่มาแต่ผมเลยพี่ โทษว่ะ
โอ้ยยิงได้นะ
ตัวเดียวอะ
ยิงได้ไอ้พุ่ม
เดินอยู่เดียว
เห็นแล้วเห็นหัวแล้ว
สวย
หมด
สวยพี่
แตะ
เดี๋ยวผมคันไปให้ดึง
คันมา
ต้องปิดวง
ผมไปฟาร์มยามาว่ะได้มาสี่ก้อน
ต้องเอาของว่ะมี0.21 นัดว่ะ
ไป
ข้างล่างศพมีศพแม็กลาเรนผม
เอา ได้
เห็น smoke ที่ผมแปะไว้ปะ
มีขอคนหนึ่งเล่นคนหนึ่งแล้วก็ปั๊มยาใส่ของเราคนหนึ่ง
แต่ชุบเดี๋ยว
เปลี่ยนเล่นไปเอาของกันไปเล่นไปเอาศูนย์มาเผื่อแค่นั้นพอ
ได้พี่เฝ้าขวาเราต้องเดินขวาปะวะ
มีไอไปเอาของเลยตรง smoke เห็น smoke ผมปะ smoke ผมปะ smoke ที่ผมว่าแปะ
อะไรนะ
ไม่ต้องฝืนนะเดี๋ยวรอเพื่อนพร้อม
ไว้ ข้างหลังพี่ไปฟาร์มศพเลย
โอเค
นั่นน่ะตรงเนี้ยตรงมาผมอะแล้ว
ต้องกลับมารถ
ไม่ต้องวัดสุดนะแค่เชิงไป
มันจะมีศพอยู่ศพนึง
พี่เฟียสสโมกในวงไว้ทีดิ
โอเคพี่มี2ลูกรอเดี๋ยวรอวงเดินแล้วค่อย smoke ไอ้เดี๋ยวรถจิ๊บเข้าไปทำ
ซ้าย เล่นซ้ายได้เพีย
โอเค
กินซ้ายกับต้นไม้เล่นได้หมดเลยฟรี เอ้ยอย่าเข้าตรงนั้นเข้าตรงนั้นโดนนะ
ตายแต่ได้โอ้ยเฮียแต่ไม่ได้ได้ไงเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
ผมไม่มี smoke เลยว่ะ
โทษว่ะมาได้หินพี่ยิงตายไปแล้วนะ
ต้องออกซ้ายสุดอะ เห็น
หินพี่ยิงตายไปแล้วเห็นหินป่ะ
ไอหินนั้นเข้าไปโดนลุมไอหินนั้นอะ
โอเคเห็นแล้ว
เล่นซ้ายสุดดีกว่า
เล่นซ้ายสุดขอบวง set smoke เข้าไปก่อนเติ้ล
ดูต้นไม้ซ้ายสุดไหมมันจะมีต้นไม้อยู่
ผมไม่มี smoke ผมไม่มี smoke
หินน็อกหินน็อกหินน็อก
ไอ้ปลา smoke ไอ้
นั่นแหละหินนั้นแหละไปเล่น
ชนไป
ไปแทงตรงนั้นได้ปะซ้ายอ่ะ
ตรงหินซ้าย
หินหน้าต้นไม้หน้า
เล่น ตรงซ้ายไปก่อนเอ้ยอย่าลึก
น็อกน็อกน็อก
สวย
นะเหลือตัวเดียวพอ
เอาผมตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ตัวเดียวไอ้ตัวเดียว
แต่มันต้องโดนบนยิงไง
ไม่มันต้องข้างบนยิงพี่ มันนอน
รอได้
รอ เล่นกับวงได้ไอ้ทางนั้น
แปะ smoke
เดี๋ยวก็โดนบนอุ้ยมันจะชุบเพื่อนว่ะ
ไอ้ smoke เล่นกับ smoke อะเอาเล่นกับ smoke เอาไอ้
เล่นคนเดียวไปเล่นคนเดียวไป
เฮียสโมกมันไม่ติดเนี่ย
มันจะชุบเพื่อนว่ะ
มันชุ
ไม่บนแม่งไม่ช่วยยิง
บติด ยังไงก็ชุบติด
พวกมันเปล่าวะข้างบน
ไอ้เฮียก็อาจจะต้องชนแล้วว่ะไม่งั้นปีสิแพ้
เฮ้ยมันมีตัวคานออกมาจากข้างบน
หลังหินไอ้
4-2ป่าวะ
เนี่ยไปเลย
หลังหินน่ะหลังหินน่ะเอ้ยสวย
หมด
สวย
เดี๋ยวผมฟังเสียงให้น็อกหนึ่งเออ
หมดหมดหมด
หมดเลยเหรอ
ใช่หมดเหลือข้างบนตัวเดียว
หมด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 
แล้วไอ้ ไม่มีรถ
Enemies ahead!
ตรงม้าผม1-1
แล้ว
2-1 2-1นะเหลือ 1-1ไอเล่นเลยก็ได้โชว์ก็ได้ไม่ต้องดึงก็ได้ถ้างั้นน่ะ
1-1 ตรงม้าผม 1-1 ตรงม้าผมเออไม่ต้องดึงดึงไม่ได้
ถ้าโชว์ได้โชว์เลย
มันต้องเดินเหมือนกันมันต้องเดินเหมือนกันอันนี้คุณรักไก่นะ น่าได้ฟรี มันไม่รู้
อุ้ยน่าจะรอเปิดชัวร์ว่ะมันไม่รู้ตำแหน่ง
เยี่ยปะเหี้ยอะไรสัตว์รีเฟกวัยรุ่นในตำนานเท่านั้นอะ
เล่นกับ smoke เล่นกับ smoke ก็ไม่ต้องรีบ
มีรีเฟกวัยรุ่นในตำนาน
มาดิ มาดิมาดิ มาดิเว็บต้นไม้เว้ยเราได้พิกแล้วได้พิกแล้วเฮ้ยแล้วเนี่ยอย่าทิ้งอย่าทิ้งลูกเนี้ยลูกนี้เปลี่ยนเกมไหม
ไม่รอดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยน่าจะป่าดเน้นๆว่ะ
อุ้ยโดนนั่นอะสะเก็ด
เฮ้ยลูกนี้เปลี่ยนเกมแล้วลูกนี้จบแล้วลูกนี้จบแล้วจบแล้วใจเย็นยังไงก็ชนะแล้วลูกเนี้ย
มากเขาให้
สวยพี่ชาย
เด็ดแม่
ตามจริงต้องตบเพื่อระเบิดนะจริงลูกเนี้ย
เจ๊เคแบบช็อตนี้คือมันก็คิดไม่ถึงไอ้เหี้ยใครช็อตนี้ช็อต
โอ้โหไม่ได้ทำเหี้ยเลย damage 78
มันลุ้นหนึ่งหนึ่งไงปล่อยให้เล่นไง
มันอ่ะพี่เหลือคนเดียวหนึ่งหนึ่ง
คือไม่ชุบไงคือแบบปล่อยให้เล่นหนึ่งหนึ่งไง
โคตรไอ้เหี้ยใจสั่นเลยอ่ะตื่นเต้น
เจ๊เคเบิร์กรู้จักเบรกเกมท้ายปะล่ะตามสูตรป่ะ
เฮ้ยของจริงเขา เชียร์ไปเกมท้าย